สวัสดีครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ไพ่เล่าเรื่องความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมคงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และหมอโต๊ดจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณไพ่เล่าเรื่องความรู้สึก ของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ Knight of Wands นะครับเป็นพลังงานไพ่ความห่างไกลการต่างกันโดยระยะทาง ความห่างไกลทำให้คนคนนั้นคิดถึงคุณมาก หรือเป็นพลังงานไพ่ต่างฝ่ายต่างยังคิดถึงกันอยู่ต่างฝ่ายต่างยังลืมเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวดีๆที่เคยมีกันในวันนั้นไม่ได้ เป็นพลังงานไพ่การช่วยเหลือการเกื้อกูลการเกื้อหนุนการดูแลระหว่างคุณกับเขา เป็นพลังงานไพ่คนที่มอบใจให้แล้ว ในความรักที่เรามอบใจให้เขาในวันนั้น เราอยากได้รับกับการเห็นคุณค่าในความรู้สึกของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of Swords เป็นพลังงานการฝ่าฟันการเผชิญปัญหาการแก้ไขปัญหา มีคนที่อยากพบ มีคนที่อยากเจอ มีคนที่อยากเคลียร์ใจเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเจ็บปวดในวันนั้น เราไม่อยากเสียใจกับคำพูดที่ไม่ได้ชัดเจน หรือคนที่ไม่ได้ซื่อสัตย์หรือคนที่ไม่จริงใจมีไพ่ของ Page of Wands การเริ่มต้นใหม่ความรู้สึกใหม่ การพบเจอสิ่งใหม่ๆ โอกาสที่เราจะเดินไปข้างหน้าของเรามีสิ่งใหม่ที่รอเราอยู่ในเส้นทางเดินของเรา โอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้า โอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่านะครับ เป็นพลังงานไพ่ห้าไม้เท้าปัญหาความไม่เข้าใจ มีปัญหาหลายเรื่องราว อาจจะเป็นการที่มีปัญหาในเรื่องการที่มีมุมมองที่ต่างกัน หรือทัศนคติในมุมมองที่ต่างกัน หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ วันที่เขารู้ว่าเขาโดดเดี่ยววันที่เขาไม่เหลือใคร เขากำลังคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยเป็นคู่คนที่เคยเคียงข้าง คนที่เคยเคียงคู่คนที่เคยผ่านเรื่องมรสุมปัญหาและอุปสรรคร่วมกันมามีไพ่ของ Page of Pentacles สิ่งดีโอกาสดีในวันเนี้ยมีคนที่อยากกลับมาถือโอกาสขอโอกาสกับคุณในวันที่เขาไม่มีคุณในวันที่เขารู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณแค่ไหนคุณคือสิ่งที่มีค่าและสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่การที่คุณจะเป็นคนที่ถามกับความรู้สึกถามหัวใจของเราเองว่าเรายังรักเขาอยู่ไหมเรายังแคร์เขาอยู่ไหมเรายังพร้อมให้อภัยกับคนที่ไม่ได้ชัดเจนในวันนั้นกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเปล่ามีพลังงานไพ่สิบเหรียญเป็นไพ่ของความรู้สึกที่เป็นครอบเป็นครัวเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่าคุณกับเขาเคยมีความมั่นคงในเรื่องการเงินเคยมีเงินเก็บด้วยกันเคยมีทรัพย์สินเคยมีเงินทองเคยมีบ้านเคยมีรถร่วมกันเขาอยากกลับมามีทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบเป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆแม้จะอุปสรรคหรือปัญหาเข้ามาคุณเป็นคนที่เผชิญหน้าทุกปัญหาคุณเป็นคนที่ พูดในเรื่องความชัดเจนเจนในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่เปิดเผยในทุกๆเรื่องของเราอยู่แล้วในคนคนหนึ่งที่กำลังกำลังเศร้าหรือคนที่มีอีโก้หรือคนที่ฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังเจ็บปวดในวันนี้เขาอยากกลับมาปกป้องคุณเขาอยากกลับมาดูแลใจคุณเขาอยากกลับมาห่วงห่วงคุณมากขึ้นนะมีพลังงานไพ่ใน The Tower การจับได้การโป๊แตกหรือกับอดีตที่ผ่านมาคุณไปจับได้ไปโป๊แตกว่าเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ความไม่ไว้ใจความไม่เชื่อมั่นความไม่เชื่อใจเหมือนแต่ก่อนแล้วสิ่งที่แตกหักพังไปความรู้สึกที่เจ็บปวดมันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่กำลังหวาดระแวงเรากลัวกับการกระทำของเขาเรากลัวกับคำพูดคนที่พูดไม่จริงบ่อยอาจจะเป็นฝ่ายเราที่กำลังระแวงในตัวของเขาว่าเขากลับมาเพื่ออะไรกลับมาเพื่อหวังอะไรแต่ในตอนนี้เขาอยากกลับมาชัดเจนกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Page of Swords การแอบสืบการแอบส่องความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจการที่มีคนที่เอาแต่ใจคนที่มีนิสัยเหมือนเด็กๆในตอนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ไปเรียนรู้มาในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณในวันที่ไม่มีคุณ เป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าคุณคือคนที่ห่วงใยว่าคุณคือคนที่เข้าใจว่าคุณคือคนที่เป็นแรงผลักดันให้ชีวิตของเขาก้าวต่อไปนะครับเป็นพลังงานไพ่เดอะมูนความคิดถึงความโหยหาคิดถึงวันที่เคยเดิน ร่วมในเส้นทางเดินเดียวกันเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังฝากความคิดถึงมากับสายลมให้ช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันกลับมาหวนกลับหวนคืนหรือต่างฝ่ายต่างคิดถึงต่างฝ่ายต่างยังโหยหากันอยู่ความรู้สึกเดิมความรู้สึกที่ยังมีความห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ใต้สำรับเป็นพลังงานไพ่ Page of Cups การเริ่มต้นการเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ได้เสมอสำหรับคนที่ปรับเปลี่ยนสำหรับคนที่แก้ไขสำหรับคนที่จริงใจ เราไม่อยากได้รับกับคำแก้ตัวเราอยากได้รับกับความมั่นใจเราอยากได้รับกับความเชื่อใจนะการครอบงำความรู้สึกแห่งความพลัดพรากมีคนที่รู้สึกถึงความพลัดพรากและความเงียบเหงาในวันที่ห่างคุณไปในวันที่ไม่มีคุณอีกแล้วในตอนนี้มีคนที่กำลังเจ็บปวดและมีคนที่อยากกลับมา ทำให้คุณไว้ใจเขาในตอนนี้อีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณเป็นพลังงานไพ่การดูแลหรือการกลับมาอยู่ในมุมในแบบเดิมในที่เดิมในสิ่งที่เราคุ้นเคยการกลับมาปกป้องในสิทธิในตัวของเราเองเราคงไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนเราอาจจะเคยดูแลเขาห่วงใยเขาเคยตามเขาเคยง้อเขาก่อนแต่ในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่ถอยห่างเป็นฝ่ายเราที่เดินห่างจะเป็นฝ่ายเขาที่กระวนกระวายใจร้อนรนเจ็บปวดในหัวใจในวันที่รู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณมากแค่ไหนนะอ่ะขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะมีพลังงานไพ่ใน The Fool นะครับเป็นพลังงานไพ่การหลุดพ้นหรือการเริ่มต้นใหม่หรือคนที่รักไปเรื่อยหรือคนที่คบไปเรื่อยตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้แคร์เขาใครคนนั้นก็ไม่ได้สนใจเขาหรือไปพบเจอกับคนที่หวังผลประโยชน์ในเรื่องการเงินหรือเป็นคนที่ไม่แคร์เขาในตอนนี้เหมือนเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในวันที่มีคุณเนี่ยคุณคือคนที่ร่วมอนาคตร่วมความหวังกับเขาในตอนนี้เขาเหมือนเดินในเส้นทางเดินที่เงียบเหงาเส้นทางเดินที่อ้างว้างเส้นทางเดินที่วันข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่แต่เขารู้ว่าวันเนี้ยเขาอยากกลับมาจบลงที่คุณมีพลังงานไพ่จัดเมนเป็นไพ่ของผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นไม่มีใครแก้กรรมให้กับใครได้ต้องแก้ที่ตัวของเราเองการพบเจอเนี่ยมันเหมือนเรื่องบังเอิญและไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันมีสิ่งที่กำหนดในการกระทำร่วมกันถึงต้องมาพบมาเจอมาทุกข์มาเศร้ามาเสียใจมาผิดหวังมาสมหวังตอนนี้เขารู้แล้วว่าความ ภาครัก แห่งความรู้สึกมันเป็นเช่นไรนะครับเป็นพลังงานไพ่เจ็ดดาบคำพูดไม่จริงการทำอะไรหลังการโกหกในวันนั้นคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ในทุกๆเรื่องแก่เขาเราอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ว่าเขาพูดโกหกแต่เราเป็นฝ่ายที่รักเขาเราพร้อมที่จะให้อภัยกับเขาแต่คนการที่เราให้อภัยไปแล้วใครคนนั้นต้องปรับเปลี่ยนใครคนนั้นต้องชัดเจนด้วยนะครับเป็นพลังงานไพ่เก้าดาบความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากมีคนที่กินไม่ได้มีคนที่นอนไม่หลับมีคนที่หลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณสะดุ้งตื่นขึ้นมาอยากให้มีคุณเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเขาเป็นคนที่ให้กำลังใจเป็นคนที่ให้แรงผลักดันแก่เขาคุณเป็นคนที่เขาพูดคุยได้ทุกๆอย่างคุยได้ทุกๆเรื่องนะครับเป็นพลังงานไพ่สเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นไพ่ของความ เข้มแข็งของคุณหรือการดูแลของคุณคุณดูแลใครคุณดูแลด้วยความรู้สึกและด้วยใจที่รักและซื่อสัตย์กับคนที่รักกับคนที่แคร์ในวันหนึ่งที่เขากลับมาเห็นในตัวตนที่แท้จริงของเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังผิดหวังในการกระทำของเขาว่าทำไมในวันนั้นเขาถึงได้ทำให้คนที่รักเขาคนที่แคร์เขาต้องเจ็บปวดในวันนั้นขนาดนั้นนะมีพลังงานไพ่ The World นะครับเป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้การเริ่มต้นการมีประสบการณ์กับคนคนนั้นอาจเป็นการที่เขาไปเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆวันที่ไม่มีคุณแล้วมันเป็นเช่นไรในวันนี้เขารู้ใจตัวเองในวันที่สายไปหรือเปล่าในวันที่คุณกำลังเริ่มที่จะปล่อยในวันที่คุณกำลังเริ่มที่จะถอยในวันที่เราเริ่มทำใจได้เขากลับ เขากลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ในวันที่เราเสียใจเขากลับไม่เคยเห็นค่าไม่เคยแคร์เรานะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันลัคนากันการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการกลับมาไต่ตองมีคนที่คิดมีคนที่ทบทวนมีคนที่ตกตะกอนแห่งความคิดคิดทบทวนคิดวกวนในความคิดของเขาว่าเขาผิดในการกระทำทุกๆเรื่องแก่คุณในวันนั้นเขาอยากกลับมาแก้ไขผลที่เขาทำไว้กับอดีตที่ผ่านมามีพลังงานไพ่ห้าถ้วยความเสียใจความเสียใจในสิ่งที่เขาทำผิดไปในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาแล้วขอโทษคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรักการพบเจอกันแล้ว เป็นรักที่อบอุ่นเป็นรักที่ผูกพันเป็นรักที่ห่วงใยการมองตาแล้วรู้ใจโอบกอดของคนที่รักของคนที่แคร์มีคนที่กำลังอยากกลับมาเป็นคู่คุณเป็นคนที่เหมือนเดิมเป็นคนที่มองตาแล้วรู้ใจเป็นคนที่พูดคำว่ารักในทุกๆวันเขารักคุณมากเขาแคร์คุณมากเขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณมีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยเป็นพลังงานไพ่ขวาการตามตื้อการตามง้อการเอาใจใส่ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่แคร์ความคิดคุณมากขึ้นแคร์ความรู้สึกของคุณมากขึ้นเขากำลังกลับมารู้ใจคุณอีกครั้งหนึ่งการที่รู้ใจของอีกฝ่ายหนึ่งคุณเป็นคนที่อ่านใจของเขาได้แต่ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังอ่านใจของคุณไม่ได้ว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมว่าคุณยังแคร์เขาอยู่ไหมว่าคุณยังพร้อมให้โอกาสและให้อภัยกับเขาได้หรือเปล่านะหรือเขากำลังอธิษฐานขอพรให้คุณหวนกลับหรือคุณกับเขายังมีความรู้สึกที่เหมือนเดิมซึ่งกันและกันอยากให้กลับมาเป็นหัวใจที่รวมเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะการกระทำของเขาเขาจะพิสูจน์ด้วยการกระทำในสิ่งที่เขาสัญญาไปแล้วเขาจะทำให้ตามคำสัญญาที่มีให้กับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่การพิสูจน์ในตัวของเขาเองหรือเขากำลังทำ ในหน้าที่ของเขาเพื่อให้เท่าเทียมกับคุณเพื่อที่จะดูแลคุณได้เพื่อที่จะทำเพื่อกันและกันหรือต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือต่างฝ่ายต่างดูแลต่างฝ่ายต่าง support ในเรื่องจิตใจและการเงินซึ่งกันและกันมีพลังงานไพ่ Nine of Cups นะครับเป็นพลังงานไพ่ คนที่กลับมาแล้วเหมือนเหมือนคุณเป็นถ้วยแห่งความเติมเต็มคุณคือหัวใจคุณคือความรู้สึกที่ทำให้เขามีชีวิตชีวามากขึ้นทำให้เขามีความอบอุ่นทำให้เขารู้สึกถึงคนที่รักคนที่แคร์คุณคุณคือรักแท้ คุณคือความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะเขาอยากกลับมาทำเพื่อคุณบ้างในสิ่งที่เขาทำให้คุณผิดหวังที่สิ่งที่ขาดหายไปในวันที่ไม่มีกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ในความรู้สึกในตอนนี้ช่างเงียบเหงาเหลือเกินในวันที่เขาอยู่ตามลำพังมีพลังงานไพ่เดวิลเป็นไพ่ของความรักความโลภความโกรธความหลงการแอบหึงการแอบหวงหรือเขากำลังหึงคุณมากกลัวที่คุณจะเปลี่ยนใจกลัวคุณจะมีคนอื่นกลัวคุณจะปันใจให้กับใครไปเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับเข้ามาแล้วพูดถึงความรู้สึกเดียวกันคุณคือคนที่ กุมมือเขาคุณคือคนที่ดูแลเขา The Empress นี่คือคนที่เกื้อกูลและคนที่สนับสนุนคุณเป็นคนที่ไม่ได้ห้ามในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เขาทำลงไปในตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังทำในทุกสิ่งทุกๆอย่างที่คุณเคย ทิ้งไว้ให้กับเขาในวะในความรู้สึกลึกๆของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ Two of Cups ความรู้สึกและความผูกพันความห่วงใยมีพลังงานไพ่การที่กลับมาแล้วเหมือนดังวันแรกที่พบเจอและเขาจะเหมือนเดิมในทุกๆวันที่เขาได้เจอคุณ Two of Cups คือพลังงานไพ่หัวใจและความรู้สึกคนที่รักคนที่แคร์แคร์ความรู้สึกแคร์ความคิดแคร์คำพูดแคร์การกระทำก่อนที่จะพูดอะไรเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดว่าจะทำให้คุณเสียใจและทำให้คุณเจ็บปวดหรือเปล่าต่างฝ่ายต่างแคร์จิตใจการพูดการคุยและการเคลียร์ใจซึ่งกันและกันนะครับเขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจอีกแล้วเขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวังอีกแล้วในสิ่งที่เขาจะแสดงออกมาจากความรู้สึกลึกๆของเขาในตอนนี้ความรู้สึกลึกๆของเขาช่างเจ็บปวดและคิดถึงคุณมากในวันเวลาที่เขาเริ่มที่จะ อยากที่จะตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ความรู้สึกยิ่งเพิ่มพูนความรู้สึกยิ่งรักคุณมากกว่าเดิมเหมือนดังคนที่เคยดูแลเหมือนดังคนที่เคยห่วงใยคนที่ผูกพันคนที่เป็นคู่กันมันเหมือนการที่เราได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งในตอนเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างกำลังดำเนินไปตามกาลเวลาและวันเวลาที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนนั้นกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับอขอดูพลังงานไพ่ใน ข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารมาหาคุณในค่ำคืนนี้เขาอยากสื่อสารอะไรมาหาคุณนะครับ มีไพ่พลังไพ่ Queen of Cups ราชินีถือถ้วยนะ คุณคือหัวใจที่เขาทำขาดหายไป คุณคือทุกสิ่งทุกๆอย่างที่ในวันนั้นที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจ เขาทำให้คุณผิดหวัง เขาอยากได้ใจคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่เหมือนเดิมแล้ว ในสิ่งที่เราเคยเจ็บ เราเคยเสียใจมา หัวใจของเราอยากมอบให้คนที่เข้าใจ ให้กับคนที่แคร์ใจ ให้กับคนที่ห่วงใยเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน ห้าถ้วยนะ ห้าถ้วยคือพลังงานไพ่ความเสียใจ ความเจ็บปวด ถ้วยที่มันล้ม ถ้วยที่มันร้าว ความรู้สึกที่มันพังไปแล้ว มันก็คงกลับคืนมาในความรู้สึกของเราไม่ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Tower การจับได้ การโป๊แตก สิ่งที่แตกหักพังไป สิ่งที่เป็นรอยร้าวในความรู้สึก คนคนนั้นกำลังกลับเข้ามาแล้ว ทำให้ทุกๆอย่างกลับมาเป็นความอบอุ่นและความรู้สึกเหมือนเดิม เขาก็ดูนะว่าคุณอาจจะไม่เชื่อมั่น คุณอาจจะไม่ได้เชื่อใจเขาเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ตอนนี้เขาเสียใจมากในสิ่งที่เขาทำผิดไป มีพลังงานไพ่ Knight of Wands Knight of Wands คือพลังงานไพ่การกลับมาคิดการกลับมาไต่ต่อ การกลับมาทบทวนในตัวของเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Knight of Cups เป็นพลังงานไพ่ความเติมเต็มความห่วงใย คุณคือคนที่เติมเต็มสำหรับเขา หรือเป็นพลังงานไพ่การที่เรากลับมาอยู่ในสิ่งที่เราอยู่ในแบบของเรา เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาอยู่ในที่เดิมของเราในมุมเดิม ในสิ่งที่เรากลับมาเป็นตัวตนของเรา ในวันเนี้ยต่างฝ่ายต่างเป็น คนที่รู้จักกัน ต่างฝ่ายต่างเป็นคนที่อยากกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เจ็ดไม้เท้าการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพง มีคนที่ปิดกั้น มีคนที่บล็อก มีคนที่มีกำแพง หรือกำแพงของคุณเขาจะทลายกำแพงของคุณลงไป ให้คุณรักเขา ให้คุณแคร์เขา เหมือนดั่งที่คุณเคยรักเขาให้ได้ ตอนนี้เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณ เขาแคร์คุณ เขาอยู่ไม่ได้ ท่านไม่มีคุณ ทุกเรื่องราวยังอยู่ในรอบๆตัวของเขา เขาอยากกลับมาขอโทษ เขาอยากกลับมาแก้ไข Page of การเริ่มต้น Page of Pentacles นี้คือพลังงานไพ่การเริ่มต้นที่ดีไปร่วมกัน การเขียน ชีวิตของ ความรักที่คุณกับเขาจะเป็นบทแห่งความรักร่วมกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Ten of Cups ความเป็นครอบเป็นครัวความอบอุ่น คุณกับเขาเคยเล่าเรื่องทั้งความฝันทั้งความหวัง อยากจะเป็นอนาคต อยากจะเป็นความหวัง อยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่น การดูแลความห่วงใย The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส คนที่เกิดวันศุกร์ การดูแลของคุณ ความห่วงใยของคุณ เขาแพ้ใจของคุณ ด้วยใจที่รักเขามากในวันนั้น แต่ในวันนั้นเขากลับไม่เคยสนใจ เขากลับไม่เคยเห็นค่า ในวันนี้ก่อนที่จะจากกัน เขาอยากเคลียร์ใจกับคุณ หรือการที่เขาอยากกุมมือคุณไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Page of Swords มีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกัน ความรักคือการเริ่มต้นอยู่ร่วมกัน ความรักคือการเอาใจใส่และการเห็นคนที่รักมีความสุข และมีรอยยิ้มในทุกๆวันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีไฟ คนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีสัมผัสพิเศษ คุณเป็นคนที่อ่านความคิดของเขาได้ คุณเป็นคนที่อ่านความรู้สึกของเขาได้ คุณเคยเรียนรู้พฤติกรรม คุณเคยเรียนรู้การกระทำของเขามาหมดแล้ว คุณรู้ถึงการกระทำ คุณรู้ถึงความคิด คุณรู้ถึงจิตใจลึกๆของเขา มีพลังงานไพ่ความคิดถึงกำลังเดินทางมาหาคุณ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงคุณหนักมาก ตอนนี้เขาอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีคุณนะครับ มีพลังงานไพ่เจ็ด เจ็ดดาบ คือการแอบสืบ การแอบส่อง การแอบมอง อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังมองคุณอยู่ แอบสืบคุณอยู่ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ในวันที่ไม่มีเขาในเรื่องราวของคุณ เขาอยากมีเขาในเรื่องราวของคุณอีกครั้งหนึ่งในทุกสิ่งที่เขากระทำนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในเจ็ดเหรียญนะ มีพลังงานไพ่ Two of Cups ความรู้สึกเดียวกัน หัวใจเดียวกันนะ ในตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกที่ทุ่มเทด้วยกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่การที่เขาขอร้องคุณนะ เขาขอร้องให้เขากลับมาเป็นเหมือนดังเดิม ในวันที่เราได้พบ ในวันที่เรากลับมาเรียนรู้ ในวันที่เรากลับมาเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์อีกนะครับ ตอนนี้เขาอยากบอกคุณว่าเขาอยากกลับมาเป็นคู่คนที่รู้ใจ มองตาแล้วเข้าใจ และผูกพัน ในตอนเนี้ยเขาอยากอยู่กับคุณในทุกๆวัน และอยู่ในทุกห้วงวันเวลาที่มีคุณกับเขานะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ